ศาลพระการ
มะปรางสามยอดอ๋อ แล้วชอบหรือไม่ชอบ
เอออยากจะถามไอ้ เนี่ย
ร้อนมาก
คือพี่ก้องสังเกต
ก็โดน
ใช่ค่ะ
แต่ร้านเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดได้สี่เดือนนะคะ
กรมป่าไม้มาหมดเลยยกกระทรวงมาเลย นี่กระทรวงพม
คือสุขภาพผมอ่ะกลายเป็น ภูมิแพ้เนี่ย ก็ถามว่าเกิดจากอะไรทำให้รู้สึกว่าหลอดลมอ่ะ
เพราะฝนเลยใช่ไหม
คือผลเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรผมก็เลยไปหาหมอ
หน่อยยกนิ้วหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่กดไลค์ถ่ายไม่ติด แล้วร้านแถวนี้ก๋วยเตี๋ยวเยอะนะ
ใช่ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวเยอะค่ะ
เออ แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ตรงนี้ทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วดูป้ายดิฮะดูป้ายดิ
ให้น้องเข้าไปก่อน ป้ายแค่นี้
อ่ามันจะเป็นพวกหลบซ่อนอยู่
ไม่ชอบ
เลี้ยงไว้เหรอคะ
ห่วงกันเลย
ไปเยี่ยมได้ครับ
ไปเยี่ยมได้
ไปเยี่ยมได้ป้า
ไปเยี่ยมได้นะ
แล้วไม่รู้มันไปกงนู้นกงเหนือกงใต้
อยู่อยู่อยู่กรมซีป้าจำไว้เลยนะ
เยี่ยมเยี่ยมมากครับ
ตอนแรกครับ มากระจายอำนาจเนี่ยเทศบาลทุกพื้นที่ทั่วประเทศจะต้องมีทีมแบบนี้ไอ้เนี่ยวานอนหนึ่งเลย ซึ่งวานอนหนึ่งเองนี่เนี่ยผ่านการอบรมจากเจ้าที่อุทยานหน่วยการ นะครับการดำเนินการในการแก้ไขปัญหาคือ ก็คือโรงแรมเอเชียชัยวานิชแล้วก็ ตลาดหลักๆก็คือ ลิงพวกนี้เนี่ยที่จับเนี่ยทุกตัวต้องวางยาสลบถ้าจะมีการแก้ไขปัญหาจับลิงวันละสองร้อยตัวมาผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วก็ไปปล่อยเนี่ยขออนุญาตแนะนำครับ
อ่าแนะนำตัวครับเพชรบุรีครับผม
ในแต่ละวัน
เอเชียนี่คืออะไร
โซนโรงแรมเอเชีย
โซนโซน โรงแรมเอเชีย
ครับ ใน แล้วในการเช็คระบบกรงเนี่ยเราใช้ระบบเช็คกรงสองระบบ หนึ่งคือทุกตัวก็คือลิงที่ผ่านการทำหมัน ไม่มีการตั้งท้อง นะครับ ลพบุรีทำหมันไปเยอะแล้วนะครับโอ้โห แล้วค่อนข้าง
ไอแวนไอแวนว่าว ไอแวนว่าว
อันนั้นเดี๋ยวเจ้าที่จะได้จับอาโซโล่หน่อยนะ มาปุ๊บลิงมาตัวแรกครับพี่เลยฮะ ตั้งน้ำหนัก แกะไปปุ๊บก็จะมาที่นี่ มาโกนขนโกนขนก็คือว่าถ้าตัวไหนทำหมันแล้วก็โกนขนก็ย้ำรอยสักให้ชัดเจน แล้วก็จะดูสัตว์ พอมาตรงโซนนี้ ก็จะเป็นโต๊ะที่
เป็นอาหารเดิม
เป็นกรงครับ
อ๋อ สี่หกเกิดเที่ยว
อยู่ในกรม ชื่ออะไร เออน่าจะใช่ใช่
เรื่องอะไรต่างก็ทุกท่านก็ลองสังเกตดูก็ลมพัดโกรก
โอ้เทศบาล นี้ ท่านอสจ ท่านมาช้านะ หมอพี่ถามเลยดิครับเออ ลิงเนี่ยพอเวลามันทำหมันไปแล้วเนี่ยมัน
ถ้ามีโภชนาการที่ครบถ้วนฮะ
พอลิงพวกนี้มันมันเป็น crab eating macaque นะใครเป็นคนจ่าฝูงก็ระวัง
ครับ เยอะ
กัดกัน
เอาใบไม้อะไรเข้าไปก็เอาเข้าไป
ลายมาหา
จับไปก่อนจับไปก่อนทุกอันเลยนะทุกอันเลย
จับเลยครับจับเลยครับ
พี่ต้นพี่ต้นช่วยจับ
จับเลยอันนี้ครับอันนั้นสองอันครับอันนู้นอันนู้นสองอันครับอันนู้นสองอันครับผมนะครับ
ต่อไปก็ได้นะครับผม ช่วยอุดหนุนหน่อยครับ อ้าว
เลยเมื่อก่อนมันอยู่บ้านมันต้องคิดทำโน้น